ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAIL VAGRANT นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนทำ prop น้ำนะครับผมเนาะยังไงก็ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยให้เราเปิด 3ds Max ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เปิด plugin ของเราขึ้นมาให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้ผมเปิดมาแล้วนะ แล้วก็ทีนี้นะผมให้เราสร้าง Object อะไรก็ได้ ทุก Object อ่ะมันสามารถทำเป็นน้ำได้หมดนะครับผมเนาะ ส่วน Text Plus เนี่ยหรือว่าเป็นตัวหนังสือแต่พวกนี้ผมไม่เคยลองนะ ส่วนใหญ่จะลองเป็นพวก Object อย่างอื่นมากกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นบล็อกแล้วกันนะครับผม สาเหตุที่ใช้บล็อกทำน้ำนะครับผมเนาะก็คือ polygon มันน้อยเนาะ แล้วก็เวลา Export ก็ไวด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจัดให้มันอยู่ตรงกลางตารางแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับผม ที่ Object ของเรา คลิกขวานะครับผม แล้วก็มาที่ Convert to Editable Poly นะครับผมเนาะ คลิกไป1ทีนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับผมให้เรามาติ๊กที่ของ Polygon แล้วก็กด Ctrl A นะครับผม คลุมให้มันเป็นสีแดงให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ เห็นไหมคำว่า set ID เนี่ย เปลี่ยนจาก ID พื้นที่ว่างเนี่ยหรือว่าเป็น ID อะไรก็ตามให้มันเหลือเป็นที่ 1 ID นะครับผมประมาณนี้ โอเค นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติ๊ก Polygon ออกนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับผมให้เรามาที่ กด จะเรียกว่าไงดีกด plugin ของเราขึ้นมานะครับผมแล้วมาที่ create object นะครับ แล้วก็มาที่ model แล้วก็มาที่ game mesh นะครับผมเนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราสร้าง game mesh ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็สร้างโมเดลไปไว้ก่อน ส่วนเรื่องทำของชุบแข็งอ่ะเดี๋ยวเรามาทำทีหลังนะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาลากใส่นี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมตั้งเป็น ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมเอาชื่อ Object เหมือนกันเลยแล้วกันเนาะ มันก็จะเรียง step ประมาณนี้นะครับผม ทีเนี้ยเรามาเซตเรื่องของ texture ก่อนนะครับผม ติ๊กที่ Object นะครับผมเนาะ แล้วก็มาที่กลับมาอยู่หน้าแรก แล้วก็มาที่ Material Editor นะครับผมตัวนี้ แล้วก็กดของ ID 1 ลงมา ถ้าเกิดใคร ID เกินอ่ะอย่าลืมกด Pass Clear ไปแล้วไปทำ ID ใหม่ด้วยนะครับผม ไม่งั้นบั๊กนะครับ ทีนี้ก็มาติ๊กที่ Option นะครับผม แล้วกดใช้ไปนะครับผม ทีนี้เปลี่ยนจาก default เนี่ยเป็นค่าของน้ำมันเนาะ มันจะมีค่าน้ำอยู่ อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้นะผม ติ๊กไป อันนี้ก็ใช้ค่า default ของมันเลยนะครับผมเราไม่ต้องไปทำอะไรมัน ส่วนสีน้ำอะไรพวกนี้ก็ลองมาปรับเล่นกันได้นะครับผมเกี่ยวของ plugin เนี่ยเราลองเล่นดูหมดได้เลยนะครับผมทุกอย่างนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ทีนี้เมื่อเราเซตตรงนี้เรียบร้อยละ แล้วก็ให้เรากดคลิกขวากดโคลนนะครับผมแล้วก็กด copy เปลี่ยนจาก water ตรงนี้ให้มันเป็น 0x1 ซะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วกดโอเคไป เมื่อ 0x1 ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาที่ติ๊กของ 0x1 นะ object ของ 0x1 แล้วก็มาที่ ของ modify แล้วลบ game mesh ออกไปคลิกขวาแล้วกด delete นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้นะครับผมให้เรามาที่ create object อีกรอบหนึ่งของ 0x1 นะครับผมมาที่ collision แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ mesh เมื่อเราติ๊ก mesh มาแล้วนะผมเลื่อนลงมาข้างล่าง หา map river นะผมเนาะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ตัวนี้นะ แล้วก็สร้าง composite ขึ้นมากดวางไปนะครับผม ทีนี้ได้ composite มาเรียบร้อยละ ให้เราเอา composite เนี่ยเข้ามาใส่ในชื่อเรียกโมเดล แล้วก็ลาก0x1เนี่ยเอามาใส่ในส่วนของ composite นี้เราขอเปลี่ยนชื่อนะครับผมเนาะให้มันชื่อเหมือนกันทั้งหมดเลย ประมาณนี้ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชื่อเรียกโมเดลนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าอะไรคืออะไร อันนี้ผมขออธิบายตรงนี้ด้วยแล้วกัน อันนี้คือชื่อเรียกโมเดลนะครับผมส่วนนี้คือ Object นะครับผมเนาะส่วนนี้คือชื่อเรียกของ Collision หรือชื่อเรียกของชุบแข็งนะครับ อันนี้คือตัว Object ภายในของส่วนของชุบแข็งนะครับผมเนาะส่วนของ Collision นั่นแหละก็คือเป็น Object ที่เราทำชุบแข็งหรือว่า ทำเป็นพื้นน้ำหรือว่าอะไรพวกเนี้ย เพื่อจะเซตพื้นผิวต่างๆ เกี่ยวกับของ Object เวลาเราเดินชนหรือโดนอะไรพวกนี้เราสามารถทำให้มันแข็งได้ หรือว่าทำให้มันเป็นทะลุได้กระเพื่อมน้ำได้อะไรเนี้ยหรือว่าทำเป็นกระจกก็ได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วทีเนี้ยให้เราทำการกด export ได้เลยนะครับผมซึ่งพอน้ำจะมีstep แค่นี้เองนะครับ อันนี้ผมเอาไว้หน้า desktop เลยแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดใครสงสัยนะว่า prop น้ำมันไม่มี texture หรอ prop น้ำมันไม่มีครับ เพราะว่ามันสามารถปรับสีอยู่ในส่วนของ material ได้เลยนะครับผม โอเค เมื่อได้อย่างนี้เรียบร้อยละ เปิด OpenIV ขึ้นมานะครับผม สร้างโฟลเดอร์อะไรก็ได้ หรือไม่เอาไปใส่ในไฟล์ mod เลยก็ได้ เดี๋ยวผมเอาใส่ไฟล์ mod เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ขอ edit ไปนะครับผม อย่าลืมกด edit mode นะ ไม่งั้นเดี๋ยวลาก object เข้าไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูก่อนนะครับผม มาที่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้สีดำๆนะครับผม ยังไม่ต้องตกใจมันนะ ทีนี้นะครับผมให้เรามาที่ในส่วนของcreate wild type นะครับผมเนาะ ใครมี wild type ใน 3ds Max ก็สามารถทำได้เลยนะครับผมเนาะ ขั้นตอนการทำ wild type ก็เป็นขั้นตอนแบบปกตินะครับผม ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ มาที่นี่นะผมเนาะ คลิกเข้าไป Open นะผม กด Open อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็เลือก Object ที่เรา export ออกมาหรือตัว prop ออกตัว prop ที่เรา export มานั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผมเนาะขั้นตอนนี้อาจจะไม่ได้สอนละเอียดนะครับผมเนาะพอดีว่าผม อาจจะใช้เวลาไวสักนิดหนึ่งเนาะแต่ติ๊ก custom ตรงนี้เลยแล้วกัน อันนี้ก็ปรับเป็น 3.2 นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมปรับเป็น 1,000 เลยแล้วกัน 1,000 กับ 2,000 นะครับผมเนาะใครจะใช้ที่จริงค่าพื้นฐานที่เขาใช้กันก็คือ 100 กับ 200 นะครับผมแต่ว่าผมแปลกประหลาดนิดนึงผมก็ใช้ 1,000 2,000 เลยแล้วกันนะครับ มันคือค่าของ texture แล้วค่าของพวกหลอดพวกอะไรพวกนี้นะผมเนาะก็ลองปรับดูนะใครมีปัญหาเรื่องพอเรื่องระยะก็ลองปรับตรงนี้ได้นะครับผม โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวผมลากอันนี้เข้าไปใส่ก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะผมเนาะ ประมาณนี้ โอเคนะผมแล้วก็ทีนี้นะครับผมให้เราเปิด CodeBlocker ขึ้นมานะครับผม codeblocker.exe นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในไฟล์ map เลยนะครับผมแล้วก็จะ test นะ ส่วนเรื่องการ test เข้าเกมเนี่ยผมก็ขอตัดคลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเวลาเข้าถึงในตัวเกมแล้วเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ จะทำคลิปเป็น2ช่วงนะครับ ส่วนสำหรับผู้ติดตามนะครับผมใครที่รอ ทำ prop ประตู add-on นะครับผมเนาะเวลาเดินชนมันเปิดอะไรพวกนี้ก็ เดี๋ยวผมจัดคลิปให้ประมาณ น่าจะประมาณวันอังคารแล้วกันนะผมเนาะประมาณวันอังคารนั่นแหละเดี๋ยวอาจจะได้ลงคลิปไว้ในส่วนของ ห้องสำหรับผู้ติดตามช่องเท่านั้นนะผมเนาะเดี๋ยวก็รอดูได้เลยนะครับผมเนาะส่วนพวกประตู add-on เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาสอนนะแล้วก็ผมรู้สึกผมหาไม่เจอเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาลงไว้ในส่วนของ ผู้ติดตามแล้วกันนะครับผมใครที่กดติดตามก็อย่าลืมไปขอยศนะครับผมเนาะแล้วก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้ไปด้วยนะครับผม โอเคทีนี้ก็ติ๊ก enable mode แล้วก็ enable DLC แล้วก็ show toolbar ติ๊กให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเนาะ อะไรที่เวลาผมเข้าไปช้าผมก็จะกอคลิปให้นะผมเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วก็เสียเวลานะครับ โอเคนะผมทีนี้ก็ Code Walker เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาวางไว้ตรงในส่วนของกระดาษแล้วกันเนาะ ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอา map เก่ามาเนาะเดี๋ยวเอา map เก่าเข้ามาดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย Water White Map ตัวนี้แล้วกัน อันนี้ผมทำพ็อปน้ำทิ้งไว้รอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะ คืออันนี้มันเป็นพ็อปของคลิปก่อนแหละแต่ว่าบางคนก็ดูทันนะเพราะว่าคลิปนั้นอ่ะมันเสียงเบาผมเลยมาอัดให้ใหม่เลยนะครับผมเนาะกลัวแบบฟังไม่รู้เรื่องนะครับผม โอเคอันนี้เดี๋ยวผมลบทิ้งเลยนะ Water Mail เนี่ยตัวนี้ลบทิ้งไปเลยแล้วกัน อันนี้ด้วยนะครับผมเนาะ โอเคจะมีประมาณนี้เดี๋ยวมันจะเหลือประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวกดบวกขึ้นมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ เอาส่วนของชื่อของ prop ของเราเอามาใส่ได้เลยนะครับผม นี่นะเวลาเข้ามาอยู่ในส่วนของ Code Walker มันจะเป็นแบบนี้นะส่วนใหญ่อ่ะ ถ้าเกิดใครมองเห็นในของ OpenIV เป็นสีดำก็ไม่ต้องตกใจเนาะเดี๋ยวเอามาดูในของ Code Walker ก่อนแต่ถ้าเกิด Code Walker มันมีอ่ะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมเนาะบางทีอ่ะเวลาน้ำเราเอาไปใช้มันอาจจะ น้ำมันอาจจะไม่เต็มเราลองมาทำใหม่ดูนะครับผมเนาะส่วนใหญ่ต้องไปแก้ในส่วนของ collision นะครับผมเนาะเวลาน้ำมันไม่เต็มนะครับ หรือว่าบางทีมันไม่ติดก็ให้เราไปแก้ที่ collision ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ จะทำการเซฟเลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็คือแค่เอามาวางเฉยๆไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากมายนะครับผม อย่าลืมเลือก save location ของตัวของ Object ด้วยนะครับผมเนาะแล้วกดเซฟไปนะครับผม แล้วก็มาที่ Tool นะครับผมอย่าลืม save manifest นะครับผมนะ โอเค อันนี้ผมทับของเก่าไปเลยนะครับผม โอเคผมปิด Code Walker เลยนะ ส่วน 3ds Max ผมก็ปิดเลยแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ ทีนี้ก็ให้เอา prop เข้ามาอ่านในส่วนของสคริปต์ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดไม่เอามาเนี่ย prop จะไม่ติดนะครับผมเนาะสำหรับมือใหม่นะที่ไม่รู้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเอามาใส่ในนี้เลยแล้วกัน prop นี่จะประกอบไปด้วยสองไฟล์นะ อันนี้ก็คือมันไม่มี texture นะ ก็คือจะมี ydr กับ ytyp นะครับผมประมาณนี้ แล้วเข้ามาใส่ในโฟลเดอร์ ของ map ได้เลยนะครับผมก็คือโฟลเดอร์ Steam นะครับผม อันนี้ก๊อปชื่อมานะครับผม แล้วก็เอามาที่ของในส่วนของ resource นะครับผม ใครที่ตกใจแล้ว prop ไม่อ่านเนี่ย ผมเจอหลายคนมากเลย แล้วคือทำไปแล้วแล้ว prop ไม่อ่าน บอกว่ามันเป็นอะไร พวกนี้ก็คือทำตามทุกขั้นตอน แต่ส่วนใหญ่จะลืมเรื่องเอามาใส่ในของ data file หรือว่าเป็นการอ่านของ wild type นะครับผมเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ใส่ตรงนี้มันจะไม่อ่านนะครับผม ถ้าเกิดใครเห็นว่าตอนไม่ใส่แล้วมันอ่านก็คือ ถ้าเกิดเป็นทำ map น้อยๆ หรือว่าเป็น prop แค่ prop 2 prop อะมันอาจจะอ่านนะครับผมเนาะ แต่ถ้าเกิดทำมากไปหรือพวกนี้ เราต้องมาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับผม เพื่อช่วยในการอ่านของตัว prop ลงไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กด save ไปได้เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไป test ในส่วนของในเกมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับผม อันนี้พอบน้ำมาแล้วนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า น้ำเนี่ยมันจะสามารถว่ายหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายไม่ได้เนี่ยก็ให้เราลองทำใหม่ดูนะ มันจะมีปัญหาเรื่องของชุบแข็งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลงน้ำก่อนแล้วกัน ได้นะผมนะอันนี้ได้ละ เดี๋ยวว่ายขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ อันนี้ถ้าเกิดอยู่ในน้ำนานๆขาดการหายใจตายนะผมเนาะ อันนี้คือตายจริงๆนะ เห็นขี้หลอดน้ำผมไหม แล้วขึ้นมาอยู่นะ นี่นะผมเนาะเสื้อผ้าเปียกเลยนะครับผม โอเค ส่วนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมเนาะ ส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรลองคอมเมนต์ไว้ดูนะ ถ้าเกิดมีเวลาผมจะทำให้นะครับผมเนาะ พยายามหาเวลามาทำคลิปให้ตลอดอยู่นะ แต่ช่วงนี้คือไม่ค่อยจะว่างเลยนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ